สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับผม ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาที่คอกของโหน่งควายไทยนะครับ ที่ผ่านมาก็ <laughs> คุณโหน่งก็พาไปถ่ายที่เพื่อคอกของเพื่อนนะครับแล้วก็ของลุงนะครับวันนี้ก็มาที่คอกของตัวเอง ฝากไว้นิดนึงครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ อ่าเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับท่านที่อ่าอยากจะ ถ่ายคลิปเปิดราคานะครับก็ แอดไลน์เข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับครับ ผมโหน่งควายอุทัยครับอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่เจ็ดตำบลทุ่งผึ้งอำเภอหนองขาหย่างครับจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ วันนี้เปิดกี่แม่ครับวันนี้
มีสามแม่ครับ
วันนี้เปิดสามแม่สวยๆนะครับก็มีแม่นี้แล้วก็แม่นั้นแล้วก็แม่นี้นะครับอ้าวเริ่มต้นที่แม่นี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่สายทองครับ
แม่สายทองนะครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่สายทอง
ดอนร้อยสี่สิบหน่อยครับร้อยสามกว่าเก้าร้อยสามเก้าบวกมีแน่
อ๋อ ยังไม่ถึงร้อยสี่สิบดีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แต่อนาคตเราจะมีบวกบวกเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะเพิ่งท้องแรก
อ๋อสูงประมาณร้อยหย่อนหย่อนร้อยสี่สิบเนาะประมาณสักสามแปดสามเก้าได้ไหม
สามเก้ารับกันสามเก้าเลยดีกว่า
สามเก้า อ๋อเนาะ
ครับ
อืมให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่เนี้ย
ตัวแรกเลยครับท้องแรกเลย
ท้องแรกเลยตอนนี้ท้องแรกอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อเปิดไว้เท่าไหร่นะแม่เนี้ย
แสนสามหมื่นห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับลูกอยู่ในท้องกี่เดือน
สามเดือนก็กว่าครับ
อ๋อทับทับพ่อในไว้ครับ
มีมีหลอดท้องท้องหยกมงคลครับ
หยกมงคลนะ
ครับ
มีหลอดมีใบเนาะเออเออเออ
มีใบมีใบ มาหามาลุกมา
มาทางนี้มา <coughs> มีหลอดมีใบนะครับ
แม่สายทอง
ชื่อแม่สายทอง นี่นะครับแม่สายทอง อ่า วันที่ผสมนะครับวันที่หนึ่งมีนาหกห้า นะครับวันที่นัดคลอดวันที่เก้ามีนาหกห้านะครับ หกหกนะครับหกหกอ่า หยกมงคล เอาละครับเรามาดูรายละเอียดครับทีเนี้ย โอ้โหแม่นี้ก็ค่อนข้างยาวเนาะแม่นี้เนาะ
ยาวเข้ามานี่จะยาวครับ มาต่อ
ท้องแรกนะครับแม่นี้
ท้องแรกครับ
ไม่คือไม่เคยคลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังยังครับ
โอ้โห อายุประมาณเท่าไหร่นะ
สามปีก็กว่าครับ
สามปีกว่าๆนะครับอืมดีครับควายสามปีแล้วก็ท้องเนี่ยดีกว่าท้องไวสองปีบางตัวท้องแล้วเนาะ
อนาคตดีครับแม่นี้
ครับ มีขนใบหูสีขาวนะครับมีอ่องชัดเจนนะครับ อ่า แข้งขาเล็บดีครับ อ่าถุงเท้าชัดเจนเล็บสั้นจีบดีนะครับ หน้าอกหย่อนนะครับ
แม่นี้เจ้าเขียวยาวครับ
มีขวัญหับเงินหับทองนะครับ
ยอลูกยอให้ทำ
หางดอกไหม
ไม่ดอกไม่ดอก
หางไม่ดอกนะครับรับประกันว่าหางไม่ดอกนะครับ
ครับ
เดินสวย เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ ลูกกะเพราโต โตได้เยอะครับควาย
ควายยังสูงได้อีกนะ
ครับฟันยังไม่
เพิ่งอายุเพิ่งสามปี เป็นควายเหล่ามาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อเข้ามาอีกทีครับ
อ๋อ มาอยู่นี่นานยังครับ
ได้มาสัก ครึ่งปีมั้งครับเนี่ย
อ๋อมาอยู่นี่ครึ่งปีแล้วนะครับโอ้โห ก็
ยอลูกยอ
ท้ายก็ดีนะครับท้ายมะนาวตัด
ครับ
หางไม่ดอกนะครับ เป็นแม่เดี่ยวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับแม่เดี่ยวครับ
อ่าแล้ว เออแม่เดี่ยวสิครับเขาเพิ่งท้องเนาะ <laughs> เออ
ใช่ใช่ครับท้องแรก
โอ้ยังสาวอยู่ดูลักษณะเหมือนกับควายที่ นี่แหละควายเต็มสาวจริงๆเนาะ
ครับ
ควายเต็มสาวจริงๆเออ
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ที่ไม่ค่อยมีเลี้ยงนะครับก็เลย
อืมพื้นที่เริ่มแคบลง
ใช่ใช่ครับ
อืม อยู่ในฟาร์มมีทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีมันสิบตัวครับ
สิบตัวเนาะ
ครับ
<coughs> แต่ฝั่งนี้นะครับมี มีขวัญหาบหับหาบทองสอง สองอันนะครับ ห่างกันประมาณคืบหนึ่ง นะครับฝั่งนี้ก็ ยังไม่ปรากฏนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับชื่อแม่อะไรนะ
แม่สายทองครับ
แม่สายทองอ่าโอเคนะครับไปเราไป อีกที่แม่อีกแม่หนึ่งนะครับแม่นี้เป็นไทยร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอ่า กระทบอะไรนะครับ
ควายโตได้เยอะ
อ่าเป็นไทยร้อยโตได้อีกครับแม่เนี้ย <coughs> อายุเพิ่งสามขวบ
เยอะ
มีทัดมาลาด้วยนะครับ <coughs> มีทัดมาลาด้วยนะครับ อ่าอยู่โคนหูมีทัดมาลาด้วย เอาละเดี๋ยวเราไปที่แม่นี้ครับ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่พลอยครับ
แม่พลอยส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่พลอยเนี่ย
ครับ ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ มีลูกติดเป็นเพศอะไรครับ
เพศเมียครับ
เป็นเพศเมียเนาะ
ครับ
อยู่ในท้องตอนนี้มีของใครครับ
ท้องเก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญกี่เดือนแล้วเนี่ย
ครับ ออก กำหนดคลอดเดือนพฤศจิกาครับ
อ๋อ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชมครับ มีส่วนสูงที่ร้อยสี่สิบนะครับ ท้องอยู่ประมาณกี่เดือนนะ
ประมาณกี่เดือนนะพี่ออกพฤศจิกนะ เดี๋ยวดูใบกันครับ มีใบ
อ๋อใบอยู่ที่นู่นไปจูงไปที่ใบเลย <laughs> ใบวางอยู่ที่นู่น อ่าจะได้เดินโชว์ด้วยนะครับท้ายสวย เอ่อรังนมใหญ่นะครับสีเต้าสีชมพูนะครับหางไม่ดอก นี่ ยอ
เนี่ยครับ
ใบใบนี้เนาะ ใบใหญ่หรือใบเล็ก
ใบเล็กในลูกเขาครับ
อ๋อ นี่คือของลูกนะครับใบเล็กเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
หยก
เพศเมีย
หยกมงคลใช่ไหม
ครับ
อ่า ลูกนี่เป็นลูกของหยกมงคลนะครับเป็นเพศเมียนะครับที่เกิดมาแล้วนะครับนี่หยกมงคลแล้วนี่คือของแม่เพิ่งทับทับไปเมื่อ
ครับ
อ่า วันที่ผสมวันที่สิบเจ็ดมกราคม อ่าหกห้านะครับ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน หกห้านะครับ ก้าวเจริญ โอเคนะครับของแม่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันใช่ไหม
ครับ
เออ ส่วนสูงร้อยสี่สิบครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จะสู้กันหน่อยลูกกินนมครับ
อ๋อลูกยังกินนมอยู่เนาะ
ครับ
ลูกกี่เดือนแล้วนะ
ลูกมันหกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนแล้วนะครับเป็นเพศเมีย
ครับหกเดือนก็กว่าไม่เต็มไม่เจ็ดเดือน
ลูกเป็นลูกสาวของหยกมงคลนะครับ แข้งขาดีครับเล็บสั้นใหญ่นะครับกีบห่าง หน้าอกกว้างนะครับหย่อน ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ในท้องตัวที่สามครับ
ประมาณตัวที่สามนะครับอยู่ในท้อง
ครับ
เออ หน้าออกหน้าผากออกโหนกโหนกนะครับ
ครับหัวโหนก
อืมหัวโหนก แล้วก็ตะคุยหนานะครับตะคุยคอหนา
กระดานเขาใหญ่ กกเขา
อืม แม่นี้ ขวัญนะครับ ขวัญยังไม่ปรากฏนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ยังไม่มีขวัญ <laughs> เอาเดินวนอย่างนี้ควายอย่างนี้ต้องเอาให้ไปย่ำย่ำข้าวเนาะ อ่าย่ำข้าวนี่ดีนะ เอาไปนวดข้าวนะครับเพราะจะชอบเดินวน <coughs> โอ้รังนมใหญ่จริงๆเลย นะครับท้ายดีเต็มเปี้ยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สนใจก็โทรมาต่อรองราคากัน
ไปดูลูกสาวครับ
เออลูกสาวอยู่ที่ไหน ลูกสาวหยกมงคลนะครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ
ตัวไหน
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้โอ้คอตันตึกเลยครับเนี่ย
ครับหนาครับ
เป็นเพศเมียนะครับ <coughs> เป็นเพศเมียคอตันตึกเลยหัวโหนกเหมือนแม่เลย
สีสวย
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ลูกแก้วฟ้า <laughs> อ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
ใช่ใช่ครับ ลูกสวยครับ
โอ้หน้าสวยจัง ตรงดั้งมีขวัญคู่นะครับ หัวโหนกนะครับแล้วก็คอตัน คอหนานะครับ ตะคุย อ่าตรงตะคุยจะมีขวัญนะครับแล้วก็ตรงโอ้ตกอู่เลยนะครับตรงฝั่งนี้ตกอู่นะครับ นี่ลูกสาวหยกมงคลนะครับเป็นลูกสาวของแม่พลอยเนาะ
ใช่ใช่
นี่แหละครับสองแม่ลูกเนี่ยครับหนึ่งแสนเก้าหมื่น
สามชีวิต
สามชีวิตไง
ในท้องอีก
โอ้ในท้องเออ นะครับนี่อยู่ในท้องอีกนะครับอ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเท่าไหร่นะห้าพันเนาะห้าพันนะครับ
ห้าพัน
อืม ก็หน้าสวยเหมือนกันนะแม่นี่นะ
ครับ หน้ายาวโหนกดีครับ
หน้าตาเออหน้าตาสวยดี เอาละครับท่านผู้ชมครับ สนใจก็โทรมาคุยกันเรื่องราคานะครับ มีอีกแม่หนึ่งเนาะ
มีมีแม่
ไปเราไปอีกแม่หนึ่ง แม่นี้นะครับชื่อ ยาลูกยายา โอ้แม่นี้ สีดำนะครับตัวสีดำดีมากเลย ตัวนี้มีลูกติดเป็นเพศน่าจะเป็นเพศผู้มั้งนี่ ลูกติดเพศผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อ่าตัวนี้นะครับ
เป็นลูกชายก้าวเจริญ
เนี่ยนะ
ครับ
อันนี้คือลูกก้าวเจริญนะครับโอ้โหแข้งขาใหญ่จริงๆเลย
มาดีครับแข้งขาใหญ่ครับ
โอ้โหขาหน้าดูสิครับนี่ขาหน้าใหญ่มากเลย ยาวลูกยาวยาวยาว อ่ะอ่ะเรา ได้กี่เดือนแล้วนะลูกนะ
ลูกได้สิบเดือนครับ
สิบเดือนแล้วนะครับอืม
ยังไม่เลิกนมเลยครับ
ยังกินนมแม่อยู่โอ้สิบเดือนนี่จับได้แล้วเนาะ สมมติว่า
ได้ได้
อ่าสมมติสมมุติว่าคนที่เขาอ่าเปิดจองอ่ะนะสิบเดือนเขาก็จับได้แล้ว แต่แม่ ยังให้นมลูกอยู่แล้วแม่ท้องอยู่ไหมครับเนี่ย
แม่ท้องครับ
อืมเปิดเปิดเปิดเท่าไหร่แม่กับลูกเนี่ย
รับการท้อง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับส่วนสูงของแม่เท่าไหร่นะ
ร้อยสามแปดสามเก้า
สามแปดสามเก้านะครับ
ครับ
นมสีชมพูแป๊ดเลยนะครับเนี่ย เออ อยู่ในท้องมีไหมตอนเนี้ย
มีมีครับ
ท้องพ่อไหนครับ
พ่อคุ้มฝูงครับ
อืมพ่อฝูงเนาะ
ครับ
ประมาณกี่เดือนละ
ประมาณหกเดือนแล้วครับ
<coughs> หกเดือน
ครับ
อ๋อก็ ใกล้แล้วนะครับแม่นี้ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
มันสามตัวครับ
ประมาณสามตัวคือในท้องเนี่ย
ครับ
สี่ใช่ไหมหรือว่า
ในท้องตัวที่สามครับ
ตัวที่สามนะ ชื่อแม่อะไรนะ
แม่กอมครับ
แม่กอมนะครับ อ่าแม่นี้ชื่อแม่กอมนะครับ ส่วน
จ่ายลูกดีครับจ่ายลูกแข้งขามามาดีเลยครับ
รังนมเขาใหญ่จริงๆเลย
ครับ
หางไม่ดอกนะครับหาง
ไม่ดอกไม่ดอกครับ
หางไม่ดอก
รับประกันครับ ยอลูกยอ เดินนะเดินนะลูก มา
หางไม่ดอกหูไม่แหว่งนะครับ
ครับครับ
<laughs> อยู่ในท้องหกเดือนแล้วนะครับเป็นพ่อฝูงนี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ อ่าลูกส่วนลูกชายนี่เป็นก้าวเจริญเรามีหลอดมีใบด้วยใช่ไหม
มีมีครับมี
อ่าหลอดใบก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูก ตัวนี้นะครับ ขาหน้าใหญ่มาก ยา นี่นะครับ สิบเดือนอายุสิบเดือนนะครับ โอ้ทำพ่อพันธุ์ได้ตัวเนี้ย ดูแข้งขามาเต็มเลย
สบายเลยครับ
รวมอ่าอยู่ในท้องด้วยนะครับอ่าสองชีวิตกับอีกหนึ่งหัวใจนะครับ <laughs> อ่าเท่าไหร่นะหนึ่งแสน
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันใช่ไหม
ครับ
อืม มีหลอดมีใบนะครับลูกเนี่ย
มาดีลูกชายนะ
อืม แข้งขาใหญ่จริงๆเลยครับ แข้งขามาเต็มเลย ควายที่จะใหญ่นี่ก็ดูแข้งขาแหละครับแข้งขาเขาจะเตรียมไว้เลยว่า อ่าตัวเขาจะใหญ่ไปแค่ไหน
ควายเพิ่งสิบสิบเดือนนั้นใหญ่ได้
อืมเพิ่งสิบเดือนเองเนี่ยเพิ่งยังกินนมแม่อยู่
ครับ
แม่ก็ยังใจดีให้กินเนาะ
ครับ แอบลักลักดูดเลย
เหรอ อืม แม่ส่วนสูงที่ร้อยสามแปดสามเก้านะครับ อยู่ในท้องหกเดือนแม่นี้ไทยแท้นะครับไม่มีปน ไม่มีปนไม่มีกระทบอะไรนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใบของลูก
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับใบมาแล้วนะครับนี่ ก้าวเจริญนะครับเป็นของลูกที่เกิดมาแล้วชื่ออะไรนะลูกอ่ะ
คือก้าวไกลครับ
ก้าวไกลนะครับนี่ อ่าวันที่ผสมนะครับหกพฤศพฤศ หกอะไรนะ หกพฤษภาใช่ไหมหกอะไร
ไหน หกจิป่ะพี่
พฤศจิกยอยอยักษ์นะ
จุดอ่า ครับครับ
พฤศจิกานะครับแล้วก็วันคลอดก็คือสิบห้าพฤศจิกาหกสี่นะครับเออของลูก เกิดมาแล้วนะครับ ก้าวเจริญ มีหลอดมีใบครบนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
แม่กอมกับลูกอยู่ในท้องหกเดือนส่วนสูงของแม่ ร้อยสามแปดสามเก้านะครับมาสนใจก็โทรมา อ่าต่อรองราคากันได้นะครับ อ่าละเดี๋ยวจะพาไปชมแม่อื่นด้วยครับมีมีหลายแม่ครับ วันนี้เปิดตามแม่ไปก่อนนะครับ แม่นี้ชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยตันอย่างกะ แม่
ท้องนะครับน่ะ
อันนี้ยังสาวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ สายปาด
ชื่อสายปาน
ครับ
นี่สาวอยู่ท้องแรกนะครับยังไม่เคยคลอดเลย อ้วนตันตึกเลยแม่นี้ อืม
ท้องไวไปครับน่ะ
เหรอแล้วพ่อในทัพเนี่ย
เลยนะ
พ่อพ่อพ่อ พ่อฝูงใช่ไหม
ยืมของเพื่อนมาครับ
อ๋อพ่อยืมพ่อเพื่อนมาทับนะครับ
ครับของเตี้ยต่อเตี้ยต่อควายไทยครับ
นะ
เป็นเผือก
ตัวไหน เผือกไง
เป็นพ่อเผือกครับ
อ๋อนึกว่าตัวที่ได้ตำแหน่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพชรนะครับ
เหรอ <laughs> แล้วแม่นี้ชื่ออะไรนะเนี่ย
ฟ้าใสครับ
ฟ้าใสสูงเท่าไหร่แม่ฟ้าใสเนี่ย
ประมาณ สามแปดได้ครับร้อยสามแปด
อ๋อแล้วเขาก็ท้องอยู่ด้วย
น่าจะทองครับไปทับจริงจะท้องดีหน่อย
อ๋อทับจริงท้องดีนะครับแต่ยังไม่ได้ตรวจท้อง
ไม่เป็นสัตว์อะพี่นิ่งนะครับ
เหรอ
สามรอบแล้วครับเนี่ย
อืมเดี๋ยวลูกยอยา
จะดุอยู่ครับ
เขามีลูกอ่อนไหมเนี่ยมีลูกติดไหม
มีมีลูกสาวแก้วฟ้าครับ
อ๋อลูกแก้วฟ้าตัวนั้น
ตัวใหญ่ๆนะครับ
อ่านี่นะครับคือแม่ฟ้าใสลูกเขาเป็นลูกแก้วฟ้านะครับเป็นลูกสาวด้วย
ไม่สูงมากแต่จ่ายลูกแต่ลูกดีมากครับ
เออ แต่ยังไม่ได้บอกราคานะครับ
ยังยังครับยัง
อืม
มีคนมาให้เรื่อยครับแต่ก็ไม่ได้เปิดนะครับ
เหรอ <laughs> โอ้แม่นี้ครับเป็นแม่สาวถ้าคนสนใจแม่นี้เราบอกราคาได้ไหมเนี่ยหลังไมค์ก็ได้
ยังยังยังไม่เปิดครับ
ยังใช่ไหม <laughs> เออ
ครับครับยัง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับก็ อ่า ขอจบคลิปด้วยเวลาเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ อ่าขอบคุณที่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อ่าคอมเมนต์ของท่านผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่า อะไรที่นำเสนอไม่ครบถ้วนต้องกราบประทานอภัยนะครับท่านผู้ชมครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปด้วยเวลาเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม